สังคมข่าวภายนอกต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ต้องการโหมกระพือข่าวของตนเองเช่นเดียวกันนะฮะฝั่งยูเครนเนี่ยก็ต้องการโหมกระพือข่าวว่า เดี๋ยวจะมีการส่งกำลังทหาร ไปบุกที่แคว้นเคิร์สเพิ่มเติม แล้วก็จะมีการส่งกำลังทหารเข้าไปยึดพื้นที่เบโกรดเพิ่มเติมและจะต้องทำการบุกยึดสองพื้นที่ให้ได้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อครับ เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่คู่ขนานกันไปครับ ในฝั่งยูเครน ก็ยังทำการบุกที่แคว้นเคิร์สในฝั่งรัสเซียแต่ก็ดูเหมือนว่าการยึดครองนั้นก็ถือว่าเป็นไปได้บ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน รัสเซียนั้นก็ต้องการที่จะเอาดินแดนคืนนะครับพวกเขาเนี่ยก็โหมกระพือกองกำลังกันเข้ามา ท่านผู้ชมครับผมต้องการจะกล่าวว่าเรื่องนี้ฮะ มันก็เป็นเหมือนประเด็น วัดใจกัน ระหว่างทั้งสองฝ่ายซึ่งผมเองก็เคยมีการนำเสนอในรูปแบบนี้มาก่อน ที่กำลังจะบ่งบอกว่าเอา้ายูเครนบุก ดินแดนของรัสเซียโดยเฉพาะที่แคว้นเคิร์สแหละอ้าวยังไม่พอนะ ก็จะต้องทำการไปบุกพื้นที่เบโกรดเพิ่มเติมอีก แต่ว่าที่เบโกรดนั้นยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเพราะว่า รัสเซียนั้นได้มีการ ส่งกำลังทหารเข้ามาตึงกำลัง แล้วก็จากการประเมินเนี่ยเขาก็รู้ว่า หากยูเครนบุกแคว้นเคิร์สเดี๋ยวก็คงต้องบุกเบโกรดเพราะว่ามันมีพื้นที่ติดกัน แต่ว่าการบุกในลักษณะเช่นนี้นะครับ ผมมักจะกล่าวว่ามันเป็นการวัดใจกัน สาเหตุก็เนื่องมาจากว่า ยูเครนบุกทางนี้รัสเซียก็บุกทางนู้นครับรัสเซียเนี่ยก็มีการไปบุกทางทิศตะวันออกของยูเครนนั่นก็คือที่โดเนต มันมีอยู่เมืองหนึ่งครับที่มองว่ามันเป็นเมืองสำคัญในทางยุทธศาสตร์ ก็คือที่โปคอฟ โปคอฟเนี่ยนะครับ หากว่ารัสเซียเนี่ยสามารถทำการยึดได้ งานนี้ยุ่งนะฮะท่านผู้ชม ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ที่โปคอฟเนี่ยมันได้กลายเป็น junction หรือว่าศูนย์กลางเส้นทางคมนาคมที่ใหญ่อันดับต้นๆโดยเฉพาะที่โดเนตเนี่ยนะครับ โปคอฟเนี่ยจึงเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับที่กองทหารรัสเซียต้องการจะยึดให้ได้ เอาเป็นว่าในช่วงเวลานี้ครับรัสเซียเนี่ยมีทรัพยากรทางทหารมากเท่าไหร่ก็ถาโถมกันมาที่นี่ครับ และตอนนี้นะครับก็ได้รับรายงานว่า กองทหารรัสเซียนั้น ตั้งห่างจากพื้นที่โปคอฟเนี่ยเพียงแค่แปดไมล์ซึ่งมองว่ามันห่างไม่มากครับ แล้วก็ปฏิบัติการในครั้งนี้รัสเซียเนี่ยก็สามารถที่จะลุกคืบนะครับยึดหมู่บ้าน ยึดนิคมต่างๆได้จำนวนอย่างมากมาย มันก็เลยก่อเกิดปัญหาและ จากฝั่งยูเครนว่า หากรัสเซียเนี่ยสามารถทำการยึดโปครอฟได้พวกเขาก็ จะทำการตัดเส้นทางการขนส่งลำเลียง ยุทโธปกรณ์ด้านการทหารครับไปยังพื้นที่อื่นๆเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ถูกมองว่ามันเป็นหายนะนะด้านของการขนส่ง รัสเซียสามารถยึดได้ หากว่ารัสเซียนั้นสามารถที่จะตรึงกำลังอยู่พื้นที่ตรงนี้ได้ แล้วก็มีการต่อสู้กันออกไป คือพวกเขาเนี่ยก็ได้รับแรงสนับสนุนที่มาจากหน่วยหลังที่มีความเข้มแข็งพอฮะ จนทำให้ยูเครนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาก็มีความหวั่นวิตกเช่นเดียวกัน ทีนี้เมืองโปคอฟเนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนสำคัญทั้งสิ้นเนี่ยสองส่วนนะ คือส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางรถไฟสายหลักก่อนเป็นเส้นทางรถไฟที่สามารถขนส่ง ยุทโธปกรณ์ด้านการทหารนะครับไปยังพื้นที่อื่นๆได้และมันก็จะกลายเป็น junction ใหญ่ ก็เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับมันจะมีเส้นทางรถไฟเนี่ยตัดกับถนนหลวงถึงสามเส้น แล้วก็เป็นถนนสายใหญ่นะแล้วก็ถนนเหล่านี้นะครับก็จะแยกออกไปตามทิศทางต่างๆ ซึ่งทิศทางเหล่านี้นะครับเป็นเหมือนป้อมปราการที่จะช่วยให้ยูเครนนั้นเสิร์ฟ อาวุธจากแนวหลังไปยังแนวหน้า แล้วแต่หากว่าเปสคอฟเนี่ยมันต้องมีการถูกทำลายไปแล้วหรือว่าเกิดการล่มสลายเนี่ยนะครับมันจะทำให้ยูเครนตกอยู่ในที่นั่งลำบาก เมื่อ junction มันหายไป การเสริมกำลังบำรุงเนี่ยนะครับ มันก็จะกระทำได้ยากลำบากมากขึ้นนะครับ จนทำให้นักวิเคราะห์ทางด้านการทหารนั้นก็ได้มีการออกมาพูดถึงในเรื่องนี้ครับเขาก็บอกว่าที่โปคอฟนะครับได้กลายเป็นศูนย์กลางการกระจายสิ่งสำคัญนั่นก็คือตัวอาวุธนะครับที่มาจากฝั่งของยูเครนยูเครนเนี่ยสามารถที่จะทำการสนับสนุนแนวรบในแนวหน้าจากพื้นที่ตรงนี้ได้ ปัจจุบันนี้ครับที่โดเนตเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่สำคัญ เพียงแค่สองแห่ง นั่นก็คือที่โปคอฟ และอีกที่หนึ่งก็คือที่ คามาตอฟ สองที่นี้ฮะหากว่าโดนเมื่อไหร่เนี่ยเอาเป็นว่างานนี้ ยูเครนยุ่งเหมือนกันนะครับ โปคอฟก็จะมีถนนหลวงหมายเลข เอส สองสิบ ก็เชื่อมโยงกันระหว่างเมืองโปคอฟและเมืองคอสเตียนนีดิฟกา เป็นเป้าหมายของรัสเซียมานานเลยฮะที่รัสเซียต้องการจับจ้อง รัสเซียต้องการจะมาตัดเส้นทางดังกล่าวให้ได้เพื่อต้องการ ไม่ให้ยูเครนนั้นส่งกำลังบำรุงนะครับไปยังพื้นที่บาร์กมุตหรือแม้แต่ที่ฮอริปกามันก็จะแย่ลง อย่างที่กล่าวว่าการสูญเสียเมืองโปคอฟ นั่นก็คือหายนะครั้งใหญ่ ในด้านของโลจิสติกในภูมิภาคตรงนี้ครับ ตั้งแต่ที่เมืองอูเดดาไปจนถึงที่เมืองฮอริปกา มันก็เลยทำให้กองทัพรัสเซียนั้นต้องมีความพยายามครับเข้ายึดโปคอฟให้ได้ แล้วก็ห่างกันไม่มากครับ ทีนี้ย้อนไปครับเมื่อประมาณในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา กองทัพรัสเซียได้มีการส่งทหารเข้าไปยังพื้นที่คาคิฟอีกครั้งหนึ่งหลังจากการบุกครั้งแรกก็ไม่ประสบผลสำเร็จ จนทำให้ปูตินเนี่ยต้องทำการเบรกในช่วงเวลานั้นแต่ว่าพอมาถึงในช่วงเดือนพฤษภาคม ปูตินจึงได้มีการตัดสินใจนะครับส่งทหารข้ามพรมแดนไปอีกครั้งหนึ่ง ไปต่อสู้บริเวณคาคีฟ แล้วก็บอกด้วยว่าต้องการจะมาสร้างแนวกันชนนะครับแต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จมากนัก แต่ว่าในเรื่องนี้ครับมันจะมีการมาเชื่อมโยงกันครับระหว่างที่คาคีฟกับโปคอฟนี่แหละ หากว่ารัสเซียเนี่ยนะฮะไปยึดโปคอฟได้เนี่ย จะทำให้พื้นที่ ในแนวหน้านะอย่างคาคีฟเนี่ยก็ต้องแกว่งเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่ามันต้องได้รับแรงสนับสนุนที่มาจากทุกทิศทุกทาง แต่ว่าทางฝั่งยูเครนเองเขาก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะมาต้านทานการบุกของกองทัพรัสเซียให้ได้ ถึงขนาดที่บ่งบอกว่าที่โปคอฟนั้นได้กลายเป็นสมรภูมิเดือดครับ ที่มีการต่อสู้กันอย่างหนักมากซึ่งรายงานล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกว่ากองทัพรัสเซียนั้นเข้าทำการยึดอาณานิคมประมาณ สิบเอ็ด แห่ง แล้วก็มีการเกิดการปะทะกันอย่างหนักมากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่รอบๆโปคอฟ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับท่านผู้ชม แหล่งข่าวที่มาจากรัสเซียเนี่ยนะครับก็มีการนำเสนอรูปภาพหนึ่งที่ต้องการจะแสดงเห็นว่า ทหารรัสเซียนะครับมีการไปปักธงชาตินะครับ ในพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นอาคารแห่งหนึ่ง ถึงขนาดที่สื่อรัสเซียเนี่ยนะครับก็มีการนำเสนอข่าวอีกหนึ่งมุมมองที่กำลังจะบ่งบอกว่า บางพื้นที่นะครับหรือว่าบางอาณานิคมของยูเครนเนี่ย ทหารเพียงแค่สามสิบนายนะครับก็สามารถเข้าทำการยึดได้ มันกำลังจะบ่งบอกว่า พื้นที่ของโปคอฟเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความเปราะบางในฝั่งยูเครน เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยไม่มีทหารอยู่เลยครับแต่กลับกลายเป็นว่าในบางส่วนนะครับก็มีการกระจุกกำลังทหารกันเข้าไป มันเลยทำให้รัสเซียนั้นก็สามารถดำเนินการยึดครองพื้นที่โดยรอบโปคอฟเนี่ยได้อย่างง่ายดายท่านผู้ชมครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสงครามจิตวิทยาอย่างที่กล่าวนะฮะว่ายูเครน บุกที่แคว้นเคิร์ด รัสเซียก็บุกที่โปคอฟเนี่ยเหมือนเป็นการแลกกัน ทีนี้ในเรื่องของ